สวัสดีทุกท่านค่ะมาค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาดูรถที่เสร็จจากงานสีมาใหม่ๆอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ก็ยังว่างยังโสดนะคะ เป็นรุ่น Isuzu Robocop หัวแคบค่ะ เครื่องของคันนี้จะเป็น หก เอช เค นะคะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าค่ะ หก สูบ common rail เทอร์โบนะคะ สีที่ทางร้านนะคะ สั่งทำมาเป็นสีเอฟเฟกต์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนน้ำเงินชมพูนะคะ แล้วก็ติดม่วงนิดนึงค่ะลูกค้า อ่า เดี๋ยวพาดูการ ไล่สีของตัวรถคันนี้นะคะ อ่า มาดูสเปคกระบะคันนี้นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่สามเมตรหกสิบค่ะ เสาสูงแปดสิบห้าระแนงก็จะเป็นระแนงไม้ อ่า ระแนงสามไม้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ฝาข้างความทึบอยู่ที่ห้าสิบเซนนะคะ อ่า คันนี้ความทึบห้าสิบเซนก็จะเป็นลอนสามมิตรนะคะ มีตัวกระดูกขั้นกลางให้ด้วยนะคะ อ่า งานเชื่อม ซี โอ ทู ให้นะคะ สวยๆเลย ตัวนี้นะคะ การเล่นลายก็จะเป็นสีเอฟเฟกต์ตัวรถนะคะ แล้วก็ชมพูดำขาวนะคะ น้ำเงินค่ะ เสาก็จะเป็นลายเพชรนะคะ ระแนงสามไม้ค่ะคันนี้ รถคันนี้ก็จะเป็นคัสซีนอกนะคะ รอ ตกแต่งระบบไฟแอร์อีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เสร็จจากงานสีนะคะ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ติดกรองดอกน้ำมันรอแล้วนะคะ ตัวนี้คัสซีสวยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องคัสซีตัวนี้สภาพมาจากเก่าญี่ปุ่นนะคะ ถือว่าสวยนะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคันไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคัสซีสวยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพาดูงานรอบๆคันกัน ยางเราเปลี่ยนให้รอแล้วนะคะ แหนบก็เสริมเพิ่มเติมแล้วค่ะ คันนี้ ก็รอนะคะ รอไปเดินระบบไฟค่ะ สีเอฟเฟกต์โทนนี้นะคะ ถ้าท่านไหนมองหาอยากรับเป็น โรโบคอป หก เอช เค นะคะ มาดูคันนี้ได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ทำสีเสร็จใหม่เลยนะคะ รอเข้าไปทำไฟเช็คแอร์นะคะ มาดูงานจริงกันได้นะคะ ยังไม่ได้ตกแต่งค่ะ ถ้าลูกค้าชอบสไตล์การตกแต่งแบบไหนนะคะ ก็สามารถมาสั่งทางร้านได้เลยนะคะ ตัวนี้สีสวยมากๆนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพาดูงานฝาท้ายกันนะคะ ฝาท้ายจะเป็นทรงปากนกแก้วงับข้างนะคะ หูช้างก็จะเป็นหูช้างคู่ค่ะ ดันท้ายใส่ให้เรียบร้อยนะคะ เหล็กฝาท้ายทางอู่จะใช้เป็นเหล็กหน้าสีทุกคันเลยนะคะ ลูกค้า พื้นเป็นกระบะสี่มิลให้ทุกๆคันนะคะ งานสวยๆเลยค่ะ คันนี้ก็ยังว่างยังโสดนะคะ ฝากถึงทุกท่านด้วยนะคะ ที่อยากรับรุ่นนี้ไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลนะคะ มาดูคันนี้ได้นะคะ สภาพสวยๆเลย เดี๋ยวพาไปเปิดดูภายในหัวเก๋งกันบ้างนะคะ หกสูบนะคะ คอมมอนเรลเทอร์โบค่ะ สภาพเครื่องนะคะ แห้งมากๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างค่ะลูกค้า เดี๋ยวไปเดินระบบไฟเสร็จนะคะ ทางร้านถึงจะมาล้างเครื่องยนต์นะคะ บุกันความร้อนคันนี้ไม่มีชำรุดเลย เดี๋ยวพาเดินวนไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งเครื่องยนต์ฝั่งคนขับกันนะคะ สภาพเครื่องนะคะ ลูกค้าสวยๆเลย ท่านไหนที่กำลังมองหา หก เอช เค นะคะ ทางร้านแนะนำเป็นคันนี้เลย สภาพที่มาเป็นหัวลากคัสซีนะคะ ถือว่าสวยไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องแล้วก็ซีนะคะ ดูรีวิวนะคะ ตามช่อง YouTube ของอู่หรรษาได้นะคะคันนี้มาสวยนะคะ ลูกค้า เครื่องนะคะ ยิ่งเงียบนะคะ ถ้าชอบในรุ่นนี้อยู่พอดีก็มาทดลองขับสตาร์ทฟังเสียงเครื่องคันนี้ได้นะคะ นิ่มมากๆเลยค่ะ ลูกค้าตัวนี้นะคะรอติดฟิล์มนะคะ แล้วก็ทำระบบไฟอีกรอบหนึ่งนะคะ ฝากถึงทุกท่านด้วยนะคะ คันนี้ยังว่างยังโสดเป็นโรโบคอปหัวแคปนะคะ เครื่อง หก เอช เค อ่าราคาเริ่มต้นพร้อมใช้งานของคันนี้นะคะ อยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่น บาทค่ะลูกค้า เลือกสเปคการตกแต่งได้เลยนะคะ รอเจ้าของมารับกลับไปใช้งานไปไว้ดูแลอยู่นะคะคันนี้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ